สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะจ๊ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอย4ฮานอยเช่นเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า4ฮานอยได้แก่เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันศุกร์นะคะเรามาสรุปแนวทางของวันพฤหัสกันดีกว่านะจ๊ะว่ามีตัวไหนบ้าง สรุปแนวทางของวันพฤหัสนะคะ แอดให้ไปเด่น0กับ5นะคะเบิ้ล00กับ55นะจ๊ะ ฟันให้50นะคะ3ตัว508เลขกันระวัง43 82 12 86นะคะ12เข้าตั้งแต่รอบแรกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า12เข้านะจ๊ะรอบเฉพาะกิจนะคะ45ไม่เข้า63ไม่เข้า93ไม่เข้า37ไม่เข้า9559รอบสุดท้ายเข้านะคะพี่น้องจ๋า07ก็เข้านะคะ07สรุปว่าเข้า3รอบนะจ๊ะของ วันพฤหัสนะคะเข้า3รอบนะคะรอบเฉพาะกิจเข้า12พิเศษไม่ได้นะคะ ปกติได้95นะคะ9559นะคะส่วนรอบสุดท้าย VIP ได้07ตรงเลยนะคะตรงที่ เอสก็ชอบขีดเส้นใต้ว่า07นะคะพี่น้องจ๋า ก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะพี่น้องจ๋าดีใจกับคนที่ได้นะคะ07เข้านะคะ95เข้านะคะ9559เข้านะคะ12เข้านะคะสรุปว่าเข้า3รอบนะคะพี่น้องจ๋าก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะ แอดมินก็ได้เนาะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้ามาสรุปแนวทางของวันศุกร์กันดีกว่าว่าเอสจะให้ตัวไหนนะจ๊ะ วันศุกร์นะคะเอสให้เด่นไปที่8แล้วก็0นะคะเบิ้ล00 88นะคะ ส่วน2โตเลข2ตัวก็08ไปเลยค่ะ3ตัว086ไปเลยค่ะอย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกลับหัวเป็น089นะจ๊ะอย่าลืมกลับหัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะกันระวังนะวันนี้ทำไมโทรศัพท์มันเด้งเข้าเด้งออกเองอย่างนี้เนาะ วันนี้กันระวังให้ไป42 32ใครสูบบุหรี่เนาะกินเข้ามา72 16นะคะ อย่าลืมเนอะเลข6กับเลข9เป็นเลขตัวเดียวกันเนอะ6กับ9นี่นะ กลับหัวเอานะตัวที่แอดชอบก็42กับ72นะคะ ส่วนเน้นเจาะไปที่ เน้นเจาะไปที่81 83 84 85ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี85กับ81นะจ๊ะส่วนเลข0ก็ ไป03 04 05 06นะคะตัวที่ชอบก็05กับ03นะคะ แต่แอบนะคะแอบชื่นชอบอยู่ตัวหนึ่ง แอบชื่นชอบอยู่2ตัวอ่ะ แอบชอบ56แอบชอบ56เนาะพี่น้องเนาะ แอบชอบ56แอบชอบเบิ้ลอีก44 55มีแต่อันนี้คือแอบนะคะแอบชอบแอบมากว่าสั้น แอบมากค่ะเจ้าอันนี้คือแอบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆตลอดวันนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ